โอเค สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูว่าโปรแกรม SpaceX แก้ไม้ Auto ของเรานั้นยังทำงานดีอยู่หรือเปล่านะครับ ใครที่ใช้โปรแกรมเวอร์ชันนี้นะครับ และอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันทำงานอยู่ไหมนะครับ เราจะตรวจสอบมันยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเราเช่า VPS ไว้นะครับ มันก็คือเซิร์ฟเวอร์เครื่องหนึ่งที่ on ตลอด 24 ชั่วโมงให้กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปดูการทำงานของมันเนี่ยด้วยอุปกรณ์ไหนก็แล้วแต่ มันก็จะมีหน้าตาที่เหมือนกันอยู่ดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราจะเข้าจากคอมพิวเตอร์ หรือเราจะเข้าจาก iPad แท็บเล็ตมือถืออะไรก็แล้วแต่นะ มันก็จะหน้าตาเหมือนกันอยู่ดีนะครับ อย่างอันนี้นะครับผมจะเข้าให้ทุกคนดูจากiPad นะครับ นี่คือหน้าจอ iPad ของผมนะ ทีนี้เราจะต้องดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชัน RD Client มานะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะโหลดกันครบแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ได้ทำการล็อกอินไปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ พอล็อกอินไปแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าแดชบอร์ดของเรานะครับทุกคนเข้ามาก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ checklist แรกนะครับ ก็ทุกคนจะต้องเช็คตามนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าโปรแกรมทำงานปกติไหม ต้องดูสถานะของโปรแกรมเราก่อนว่าเรา set up ไว้ถูกต้องตามปกติหรือยัง ข้อแรกนะครับก็คือ Algo Trading จะต้องเป็นสีเขียวนะครับ อันที่2นะครับก็คือหมวกตรงนี้จะต้องเป็นสีฟ้านะครับ อันที่3นะครับตรงปุ่ม on จะต้องเป็นสีเขียว อันที่4นะครับก็ตรงคู่เงินนั้นๆ ที่เราต้องการให้แก้นะครับ อย่างนี้ผมต้องการให้มันแก้ในคู่ทองก็คือติ๊กไว้ใน time frame M5 ก็คือต้องการให้มันแก้ใน M5 อันนี้คือ 4 นะครับ 5 ก็คือ TPSL ถูกตั้งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วยังนะครับ ถูกตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือ setting แรกที่ทุกคนจะต้องเช็คสถานะนะครับ เป็น standard เลยนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันทำงานนะครับ มันจะไม่ทำงานเลยถ้าเกิดมันเป็นเลข0ตรงนี้นะครับ เลข0เนี่ยในช่องคอลัมน์ของเขานะครับ เห็นไหมครับเนี่ยในแถวของเขาเนี่ยครับ มันคือนับจำนวนการแพ้ ถ้าหากว่าเราแพ้0ครั้งมันก็จะไม่แก้เลย แต่หากว่ามันมีการแพ้ 1 ครั้งขึ้นไปนะครับ อย่างเงี้ย ผมไปเทรดให้มันแพ้ไว้ 1 ครั้ง ต่อไปจากนี้มันก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเปิดหน้านี้ให้ทุกคนดู ผมเทรดทองไว้ใช่ไหมครับ ให้ไปแพ้ไว้ 1 ครั้งใช่ไหมครับ เอ๊ะมันไม่เห็นทำงานเลยนะครับ มันจะไม่ได้แก้ทันทีนะครับทุกคน มันจะแก้ตอนที่มีสัญญาณนะครับ อย่างตอนนี้มันไม่มีสัญญาณ buy หรือสัญญาณ sell เลย สัญญาณ buy ก็คือมีลูกศรชี้ขึ้น สัญญาณ sell ก็คือมีลูกศรชี้ลง อย่างอันนี้มีลูกศรชี้ลงนะทำไมมันไม่ sell ให้ล่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นสัญญาณที่เก่าแล้ว มันจะเข้าก็ต่อเมื่อมีสัญญาณใหม่เท่านั้นนะครับ ถ้ามันเกิดสัญญาณใหม่ตรงนี้เป็นแท่ง buy ขึ้นมาตึ๊ดตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้าออเดอร์ buy นะครับ หรือถ้าเกิดมันมีอยู่ดีๆมีลูกศร sell เป็นแดงๆตรงนี้โผล่ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเข้า sell ให้กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากพี่ๆทุกคนนะครับ อยากจะรู้ว่าเอ้ยมันทำงานไหมนะครับ ให้ดูตามนี้เลยเนี่ย Algo Trading หมวก on เป็นสีเขียว อะไรนะทอง M5 แล้วก็ ตรงนี้ตั้ง TPSL ไหมแล้วก็ตรงนี้มีตัวเลขขึ้นไหมนะครับ ถ้าเป็นเลข0ไม่แก้แน่นอนนะครับ แปลว่าพี่ยังไม่ได้กดให้มันแพ้นะครับ แล้วก็ระหว่างนี้นะครับ ถ้าหากว่ามันขึ้นแพ้ 1 ครั้งแล้ว ตัวระบบกำลังทำงานอยู่นะครับ ให้ตีความแบบนี้ไปเลยว่าตัวระบบกำลังทำงานอยู่ แล้วก็อย่าไปเทรดในพอร์ตนี้ ถ้าเกิดจะเทรดให้เปิดอีกพอร์ตหนึ่งเพื่อไปเทรด เพราะว่าถ้าเกิดเราเทรดแล้วมันเป็นบวก ตรงนี้จะรีเซ็ตเป็น0แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเทรดแล้วมันเป็นลบ เลข 1 จะกลายเป็นเลข 2 เลข 3 เลข 4 ไปเรื่อย ถ้าเราแพ้แพ้แพ้นะ มันจะกลายเป็นเลข 2 เลข 3 เลข 4อ่ะทุกคนตอนนี้นะครับมันเจอสัญญาณ buy แล้ว มันก็เลยเข้า buy ให้กับเรานะครับอ่ะมาดูกัน ลูกศรนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะมีลูกศรสีฟ้าเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ไม่นับนะ อันนี้มันเป็นนี่เห็นไหมครับ มันจบแท่งตรงนี้นะครับ แล้วมันมีลูกศรสีเขียวเกิดขึ้น แปลว่าเอ้ยมันมีสัญญาณ buy มันก็เลยเข้า buy ให้เราตอนจบแท่งนี้ก็คือเข้า buy ตรงนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ยังไม่เข้าออเดอร์ ตอนนี้พอ confirm แท่งเทียนจบแท่งแล้ว เขาถึงจะขึ้นแท่งสีเขียวตรงนี้มา แล้วก็เข้า buy ให้กับเรานะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกนะครับ ตอนนี้ที่มันเข้าออเดอร์ buy อยู่ เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราตื่นเต้นตกใจแล้วไปเก็บบวกเก็บลบอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ทำงาน ตามที่มันถูกวางแผนไว้ เพราะว่าตัวของ ตัว SpaceX แก้ไม้ Auto เนี่ย มันจะมีการตั้ง TPSL ไว้ใช่ไหมครับ ดูจากเส้นได้เลย อันนี้คือเส้น TP นะครับ อันนี้คือเส้น SL นะครับ อย่าไปเลื่อนนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เราเซตไว้หมดแล้ว ที่เหลือนะครับ เราออกจาก VPS ไปเลยนะครับ แล้วก็กลับมาดูบนมอนิเตอร์บน iPad อย่างเดียว เห็นไหมครับ อันนี้คือ ID เดียวกันนะครับ นี่คือเลข ID พอร์ตเดียวกัน เนี่ยมันก็เทรดไป หลังจากนี้เราก็ไม่ต้องเปิดคอมดูแล้วนะครับ เราก็ทำธุระอะไรของเราไปนะครับทำเล่นเกมเล่นอะไรไปนะครับ ตอบไลน์เล่น Facebook อะไรไปนะครับ ให้ลืมไปเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ระบบมันทำงานของมันไปนะครับ กลับมาดูอีกทีนึงเออมัน TP หรือยังนะครับ ถ้ามัน TP แล้วมันก็จะบอกในประวัตินะครับ ถ้าหากว่ามัน SL แล้วมันก็จะบอกในประวัติเหมือนกัน อย่างอันนี้คือออเดอร์แรกนะครับที่ผมกดให้แพ้ไว้นะครับ ก็เนี่ย 0.31 ดอลก็แพ้ไว้ไม่ได้ใส่ TPSL เพราะว่าตั้งใจเปิดแล้วก็ปิดเลย แค่นั้นเองนะครับ ถ้าหากว่าเอ๊ะมันยังแก้ไม่จบแต่balance เราลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ เราจะดูยังไงว่ามัน ชนะจบหรือยังนะครับ ก็มาดูที่ประวัตินะครับ บน iPad ของเราหรือบนมือถือของเราจะมีหน้าเทรดกับมีหน้าประวัติเนาะ หน้าเทรดก็คือการซื้อขายนะครับ แล้วก็หน้าประวัติก็จะบอกว่าออเดอร์แรกเรากดแพ้ไปออเดอร์ที่ 2 มัน SL ไหมออเดอร์ที่ 3 มัน TP ไหมก็ให้มาดูหน้าประวัติเป็นหลักนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเอ๊ะมันแก้มาไม้3ไม้4แล้ว ยังงงๆอยู่ไม่รู้ทำไงนะครับ ก็แนะนำครับกลับมาดูบน VPS ว่ามันมีลูกศรไหม ถ้ามีลูกศรเกิดขึ้นแล้วเข้าเนี่ยสัญลักษณ์เข้า order buy จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เนี่ย เนี่ยจะมีลูกศรหัวลูกศรสีน้ำเงินแบบนี้ขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อต้องมีไอ้สีเขียวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดมันมีลูกศรให้ sell ตรงนี้อีกล่ะ ถ้ามันมีลูกศรให้ buy ช่วงระหว่างนี้อีกล่ะ มันจะทำยังไง มันจะไม่ทำอะไรเลยครับ ถ้าออเดอร์นี้ยังไม่ชน TP หรือยังไม่ชน SL มันจะไม่สนใจเลยนะครับ ก็คือมันทำงานตามแผนของลูกศรตัวนี้เสมอเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนะครับออเดอร์ที่เราถือนะครับ ก็จะถูกต้องตามเทรนด์เสมอนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆทุกคนไปดู ประวัติก่อนหน้านี้นะครับ ที่มันมีการเทรดไว้ของวันศุกร์นะครับ อันนี้คือประวัติวันจันทร์ อันนี้คือวันศุกร์นะครับ เห็นไหมครับว่า ช่วงระหว่างที่เขาแก้มาก็ไม่มีอันไหนที่เขาเข้าออเดอร์เลยนะครับ เขามาเจอ สัญญาณ sell ตรงนี้นะครับให้ดูนะเขาเจอสัญญาณ sell ตรงนี้ แล้วเขาตั้ง SL ตรงนี้ ราคาก็ไหลขึ้นไปโดนกิน SL เขานะครับ ต่อมาพอเขาเจอสัญญาณ buy ก็คือแท่งเทียนนี้เขาก็ buy ตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ถูกเทรนก็ชนะขึ้นมาข้างบน แค่นี้เองนะครับ หมดแล้ว นะครับมันก็ปิด loop ก็จบชนะไปนะครับ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆครับพี่ๆ อยากให้กลับมาเช็คสถานะตรงนี้นะครับอ่ะเรามาสรุปกันใหม่นะครับ สถานะของโปรแกรมจะต้องปกติตามนี้นะ1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็อันที่6นะครับก็คือนี่ครับจะต้องมี สัญลักษณ์แพ้ขึ้นมานะครับ ก็คือแพ้1ครั้งก็คือจะขึ้นเลข1นะครับ แล้วระหว่างนี้ห้ามเทรดเลยคือปล่อยให้เขาเทรดจนชนะของเราไปเลยนะครับ ลองเช็คดูนะครับ